ครับว่าเราจะเหมาตู้ไหมสิ่งที่เราจะเอาออกก็คือกล่องปืนกระจักกระจักออกไปให้หมดเลย หกสิบกว่าไม่ถึงเจ็ดสิบบล็อกเชื่อผมพุทธายะไปครับห้ากล่องแรกมันเหมือนชุดนั้นไหมที่พี่เกือโคตรจะเยอะเลยนะที่ดูคลิปอะ ไอ้เชี่ยขอบคุณทุกคนนะ TikTok อะแม่งดังเลยคลิปนั้นนะขอบคุณครับสวัสดีครับอยู่ผม TOPLANDZ นะครับซึ่งเรามีเพชรกันอยู่ที่ สามพันห้าร้อยหกสิบห้า เพชรวันนี้เราจะมาถลุงกิจกรรมทุกกิจกรรมที่มันมีใน Free Fire นั่นเองนะเราจะใช้ สามพันห้าร้อย เนี่ย สามพันหกร้อย เนี่ยเอาให้คุ้มค่าที่สุดเลยนะซึ่งกิจกรรมที่อย่างแรกเลยนะกิจกรรมเติมนั่นเองนะครับเติมครบห้าเก้าเก้าเราก็จะได้โทเค็นทั้งหมดรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยโทเค็นนั่นเองแล้วก็จัสตินบีเบอร์เติมสองเก้าเก้าเองนะรับแบบถาวรแต่พี่ยังได้พี่ยังเติมไม่แค่สี่สิบกว่านั้นอยู่เลยเนาะ เอาละครับแล้วก็กิจกรรมเติมครบรับคาตานะนั่นเองถ้าน้องเติมตอนนี้หกร้อยเก้าสิบเก้าเพชรน้องได้หมดนี่เลยนะอ่ะเรามาเริ่มที่กิจกรรมแรก Lucky Royale หมัดซึ่งหมัดหมัดก็ลดราคาเหลือห้าสิบแต่หมัดเราเว้นไว้ก่อนเราไปเอาไปดูกันที่ลูกซองก่อนนะครับนะครับว่าเราจะเหมาตู้ไหมสิ่งที่เราจะเอาออกก็คือกล่องปืนกระจักกระจักออกไปให้หมดเลย เอาล่ะทุกคนอ่ะมันมีลูกค้าร้านพี่ หนึ่งเพชรได้อะไรแบบเนี้ยเบอร์ไหม ขั้นต่ำเก้าเพชรนั่นเองเข้ามาแล้วสวัสดีครับทุกคนช่วยแชร์พี่เลยนะ แต่ถ้าพี่จะชวนคุยไปเรื่อยเราแบบเผื่อมันได้อะไรแบบนี้มันก็ไม่ได้อะ แม่งอยากได้ขอแบบไม่ต้องเหมาตู้อะไรแบบนี้ได้ไหมขอสักครั้งในตู้หนึ่งอ่ะโอ้แม่งเอ้ยขอวะ มันข้ามไปอีกแล้วว่าจะได้ไหมทุกคนว่าพี่จะต้องเหมาตู้ไหมทุกคนว่าพี่เหมาตู้ไหม สำหรับพี่ก็คงจะต้องเหมาจริงๆว่ะ ขอแค่ไม่เหมาก็พอไม่อยากเหมาอะ อ่ะไปครับมันเหมาตู้หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสองเพชรก็จิบจิบเออมาเริ่มมาของดีออกมาแล้ว ของดีเริ่มออกมาแล้ว <coughs> สองเก้าเก้าครับ อย่าบอกนะว่าพี่ต้องเหมาจริงอ่ะ จะซื้อละเกลือวะซ่าน อะไรอ่ะมันเป็นตู้เหมามันก็ต้องเหมาไหม ถามแปลกๆไม่ต้องมาเกลืออะไรเลยมันเป็นตู้เหมาไงเข้าใจไหมเนี่ยดู โค้ดเราก็ได้มาแล้วเหมาตู้ <laughs> ไม่ต้องอะไรมากแค่เหมาตู้นั่นเองนะครับซึ่งลูกซองเราก็ได้มาหนึ่งอย่างแล้วอ่าโอเคไปกิจกรรมต่อไปคือชุดทรชนโอ้ยเราไม่เอายังไม่เอายังไม่เอาช่างแม่งก่อนนี่อันนี้พี่ยังไม่ได้หมุนเลยทุกคนได้กี่เปอร์เซ็นต์กัน อันนี้ทุกคนได้กี่เปอร์เซ็นต์ทุกคนมาลุ้นพร้อมกันพี่จะปิดตานะ พี่เดาเลยว่ามันหก หกสิบหกสิบกว่าไม่ถึงเจ็ดสิบบล็อกเชื่อเหอะ ออกเต็มไม่โดน หกสิบไหมเจ็ดสิบโอ้โหแม่งเพิ่มไหมนิดนึงแม่งไม่ได้ช่วยหาอะไรเลย เอาละครับเรามาดูกันนะครับว่าเราจะซื้อไอวอลสวยไหมไอวอลไม่เอาช่างแม่งก่อนเราไม่เอาไอวอลนะสิ่งที่เราอยากได้คือบัตรสร้างห้อง มีไหมเนี่ย มาไม่มีบัตรสร้างห้องเหรอ พวกมีแต่ชุดอะไรของมันวะเนี่ย บัตรสร้างห้องไม่มีอ่ะจริงจังปะเนี่ย เอ้า ชุดอะไรอ่ะ มันมีอะไรดีบ้างเนี่ย เดี๋ยวพี่สร้างทุกห้องบัตรสองชั่วโมงไม่ต้องกลัวเดี๋ยวสร้างห้องอ่ะ ซื้อไปถึงร้อยร้อยแปดสิบ พิมพ์ดีๆเด้อให้เกียรติกันเด้อ น้องให้เกียรติกันนะ ซึ่งกิจกรรมนี้เราก็แบบ อ่า เมาหลุดเมาหลุดโอเคครับกิจกรรมต่อไปเราก็จะไปอะไรต่อ หมัดหน้าเราสุ่มไปหนึ่งครั้งห้าครั้งเพราะว่าไม่ได้โทเค็นด้วยว่ะอยากได้โทเค็นเอามาแลกอะไรได้อะไรอ่ะ ดีด้วย โหนึกว่าได้ของดีแม่งได้ห้าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แบบนี้เขาเรียกว่าเกลือไหมชิ้นแรกโทเค็นไม่ออกอ่ะ ในกล่องสุ่มบอกไว้เลยปกติมันจะมาโทเค็นห้าเหรียญใช่ไหมแต่อันนี้มันมาโทเค็นสามเหรียญก็คือแบบถึงจะมาสามเหรียญแต่มันจะเกลือเท่าห้าเหรียญเพชรมันจะเกลือเท่าเท่ากับอันนั้นหรือเกลือยิ่งกว่าก็ไม่รู้ มาทรชนชุดสองนะโมพุทธายะไปครับห้ากล่องแรกมันเหมือนชุดนั้นไหมที่พี่เกลือโคตรจะเยอะเลยนะที่ดูคลิปอะ ไอ้เชี่ย นึกว่าได้ ตกใจนะนึกว่าได้เลยเนี่ย ไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ ทำไมมันมาแบบนี้วะแล้วสไนอะไรอ่ะ อยากได้คาตานะมันเติมสี่เก้าเก้าน้องต้องมาเติมเพชรร้านพี่แล้วใครที่สนใจเติมเพชรก็สามารถคลิกตรงนี้ได้เลยครับหน้า TikTok มีนะ โหเมื่อกี้มันมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนึกว่าจะได้เอาสไน sniper มันมาแล้วเหรอ sniper มาแล้วเหรอ sniper อะไรที่เป็นกบอะนะมาอีกแล้ว โอ้ แล้วมันมันต้องมาให้แบบอลังแบบนี้วะแล้วมันก็ไม่ได้เหี้ยอะไรดีอะไรเลยขอบคุณครับสำหรับการติดตามนะตันที่หนึ่งร้อยใช่ไหม แต่พี่น่าจะได้แค่ห้าสิบอะ เกลือเกลือจริงๆไปต่อ เราก็จะถลุงให้หมดเลยชุดนั้นผมได้ครั้งเดียวไม่ต้องมาอวยเลย มันหลอกจริงนึกว่าจะได้แต่จริงๆมันก็ไม่เคยได้อะนะโทเค็นออกมาอันหนึ่งสองแค่นั้นแล้วมันจะเอาแรกยังไงก่อน เข้ามาแล้วฝากคนไลค์คนละแชร์นะ โอ้โหเกงเอามาซ้ำซากด้วยนะมันตันที่หนึ่งร้อยเราก็แสดงว่าเราก็จะได้ใช่ไหมทุกคนโอ้เตรียมตัว โอ้โห ไม่ได้อะไรเลยอ่ะคิดดูทุกคนโอ้โหนี่ข่าวเทือก ถ้าข่าวขนาดนี้มันจะมีอะไรดีอ่ะ โอ้ยชุดผู้หญิงนี้มันได้พี่ได้ครบเซต ใช่ไหม พี่ได้ครบเซตไปแล้วชุดผู้หญิงชุดเนี้ย พี่ได้ครบเซตไปแล้วนะเออคิดดู โอ้ ครั้งสุดท้ายนะเดี๋ยวเรามาเติมต่อในครั้งหน้าไม่ไม่ไม่แปลว่าอะไรอ่ะ เพชรจะหมดก่อนหมดก็คือเติมใหม่อะไรเงี้ยแล้วมันก็จะได้ มันได้รองเท้าเยี่ยมครบเซตของผู้หญิงจริงๆด้วยแล้วได้ครบเซตของผู้หญิงเลย ห้าสิบสี่แล้วนะ อุ้ยชุดทร ชุดทรชนเอามาทำไมอ่ะ พี่เองก็มีแล้วบ้าชุดทรชนอ่ะให้พี่สุ่มทำไมเนี่ย เนี่ยพี่ก็มีชุดทรชนเนี่ยโอ้ยท้อได้แต่ไรอบายลูก เราได้จะติมี เบอร์กับซองมาเรียบร้อยแล้วก็เหมาตู้นะครับทรชนมันย้อมแมวขายอันเนี้ยช่างแม่งมันแต่พี่ก็จะเอาให้สุดเดี๋ยวเราเตรียมตัวกันในคลิปหน้า
It's time for us to reunite.
แม่งหมด สามพันห้า เราก็ได้อะไรมาก็ตามนี้นะทุกคนโอเคครับน้องๆคนไหนที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับติดตามเพจได้นะเพจที่ stream นะน้องทุกคนแล้วมี stream แจกเพชรด้วยนะสำหรับน้องๆที่ TikTok ใครที่สนใจก็สามารถ จิ้มลิงก์หน้า TikTok ไปได้เลยนะใครที่เติมเพชรก็อยู่ในลิงก์ได้เลยนะครับโอเคไหมโอเคครับเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับสุดสวยสุดหล่อ <laughs>